สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปรมโอเควันนี้เราอยู่กับน้องเปรมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับผมก็วันนี้ผมก็มาติดฉากกั้นแอร์นะครับฉากกั้นแอร์เป็นลายสวยๆนะครับลายไม้ไผ่เนาะนะครับผมวันนี้ก็ อ่าอยากจะถามน้องเปรมว่าเป็นไงบ้างตั้งแต่ติดไป นะฮะติดเสร็จนะฮะเราติดเสร็จกันนะครับก็ ชอบไหมครับตรงนี้
พี่ชาญชัยตอนมานะฮะมีแบบมาให้เลือกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
<laughs> ยังไง ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันก็สบายดีนะแข็งแรงดีครับผม
สบายดี อ่ะ นี่เลยครับนี่ฉากกั้นแอร์ของเราอ่ะหมอนลูกลองใช้งานดูสิลูกมันเป็นยังไงลูกลองปิดดิปิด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 ยังไงปิดไปทางโน้นปิดไปทางโน้นปิดดีๆทำดีๆเดี๋ยวดีๆเออโอ้โหนี่ครับเด็กก็ปิดได้นะครับไปมุมนี้ลูกมุมนี้ นี่นะครับ นี่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน้องเปรมรู้ยังเนี่ยตรงนี้มันมันถอดออกมาได้ด้วยนะ
อืมครับผม
เป็นไงเป็นไง
ครับสะดวกสบาย
เอองงกันดิงงกันดิเป็นไงโอเคเลยเห็นไหมเนี่ยมันถอดแล้วก็เบาๆเห็นไหมมัน
ครับ
น่ะสวิงไปมาได้เห็นไหมเนี่ยโซนด้วยโซนด้วยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็แอบมาอยู่หลังผ้าม่านกันได้เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ข้างหลังนะครับเป็นเรื่องของ อย่าว่าเลยครับเรื่องของส่วนตัวเป็นเรื่องของแบบเออห้องเราก็โซนนี้ก็เป็นโซนรับแขกอะเนาะ
ครับผม
อ่าในในตอนที่เราอยากจะรับแขกเราก็อยากจะปิด ในโซนที่เป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็มุมนี้ก็มีนะครับนะฮะมุมนี้ก็มีนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นตู้โชว์ตู้อะไรในบางครั้งเราก็เปิดได้นะครับในที่เราอยู่บ้านกันชิวๆนะครับแต่ถ้าว่าเป็นแขกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ปิดไว้นะครับปิดไว้มันก็จะดูดูครับดูดูดูโซนบ้านนะครับนี่คือห้องรับแขกเนาะ นะน้องเปรมในห้องรับแขกใช่ไหม
ใช่ครับห้องรับแขกครับผม
อ่าดูโซนนี้ก่อนก่อนตอนที่ยังไม่มีฉาก
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ใช่ไหม ตอนที่ยังไม่มีฉากนะฮะดูนี่หมอนพ่อเดี๋ยวพ่อปิดไว้ก่อน นะพ่อปิดไว้ก่อน นี่เห็นไหมตอนที่ยังไม่มีฉากมันก็เหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ติด ใช่ไหมน้องเปรมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นทรงนี้แต่พอเราปิดนะครับอ่ะมอนปิดสิลูก ปิดบานนี้ปิดบานนั้นด้วยนะลูกนะเบาๆนะอย่าทำแรง เออนะ นะนี่มีพรีเซนเตอร์ตัวน้อยด้วยนะครับ นะครับนี่พอเราปิดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะ ไปดึงไปไปท่อนนี้ไปก่อน อ่ะอ่ะอ่ะน้องเปรมช่วยกัน
ครับ
เนี่ยนะเราก็จะคือบริหารห้องนี้ให้มันเป็นโซนรับแขก อ่ะอนุเข้ามาลูกอ่ะ ก็จะเป็นโซนรับแขกแบบ นะครับดูรอบๆห้องได้เลยครับกล้องดูรอบๆห้องได้นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วยังไงก็ โอเคเรียบร้อยดีสวยงาม
เรียบร้อยดีสวยงามครับผม
นะก็ขอบคุณนะครับ เจ้าของบ้านนะครับใจดีวันนี้ก็ อ่ารีวิวให้เราด้วยนะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับคือชอบชอบใช่ป่ะเรียบร้อยดีเนาะ
ครับ
แล้วก็มีอะไร ติชมไหมตรงนี้ผมว่าน่าจะ เรียบร้อยดีนะไม่มีอะไรนะ
เรียบร้อยดีครับพี่ชันชัยทำงานละเอียดครับผม
นะ อ่ามีมือเตรียมมือจับตรงนี้
ครับ
อ่าเรียบร้อยดีทั้งหมดเนาะยังไงก็ ผมเสี่ยชาญอลูโฮมนะครับเจ้าของบริษัทอลูโฮมเดคอเรชั่นนะครับแล้วก็น้องเปรมนะครับ ก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนในทริปนี้นะครับเจอกันในทริปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องเปรมมากนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ